วันนี้เราจะไปที่แรกก็คือ กินข้าว
อันนี้คือกุ้งแช่บ๊วยเหรอ
อ๋อ แล้วมีกี่ขา
มี8
ม้าอะไรมี8ขา
ม้า2ตัว
แต่งเพลงกันคนละบาร์ไหม
เอาดิ วันนี้เราทำอะไรฮะ
มา
สำรวจโลก
เป็นสัตว์ พื้นถิ่นของจังหวัดกระบี่ครับ
เฮ้ย
เอาเพื่อน อ่ะคอนเทนต์นักคอนเทนเตอร์
ก็คือได้ อะไรวะเนี่ย นี่คือ
ตัวเข้า
ตั๋วเข้ามาแล้วห้ามลงเล่นน้ำอ้าวแล้วกูจะมาทำไม นี่เราก็อยู่ที่ไหนนะ
น้ำตกมรกต
สระ
น้ำตกสระมรกต
มรกต
สระมรกต
โอ้โห นี่ก็ดูว่าทางเข้ามันแค่ไหนนะ
1,000 มอนี่คืออะไรเนี่ย
โตควายเลยเหรอ
ไอ้ท้ายังใส่เลยห้ามลงเลยประเด็น
จานไปไหนเนี่ย
ไปสระมรกต สวัสดีครับ เที่ยวน้ำตกกันไหมครับ
ดูให้ดูบรรยากาศ
ลาดนัด บักนัด
ไปเจอบอกล่าอยู่นี่
นะบอกว่า
ไปซะแล้ว คือ เดินมาจะลงแล้วนะ เหนื่อยจัง <laughs> เดินลัดเลาะเข้าในป่า เดินต่อไป กว่าจะถึงสระโอ้น่าอีกนานเหมือนกันนะ เฮ้ย เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ <laughs> แล้วมันไปทางไหนกันนะ
ถ่ายรูปก่อน
คือ มีทางแยกอ่ะ จริงๆนะ
ทางแยกมันแยกยากนะ
รักมาก
มันยากแยก
รักเธอเป็นคนแรก
มันแยกที่จะยาก
เฮ้ย เราก็อยู่ที่ทางแยกนะไม่รู้ว่า จะไปทางไหน ก็เลิกไปทางนี้อ่ะ เราพลัดหลงกับเพื่อนซะแล้วสิ โอ้ แย่จริงเลย ร้อนนะอากาศอ่ะ แต่ก็มีลมเย็นๆ
ไม่ปลากระเบน ปลาดำไปแล้ว
เดี๋ยว มันใส่ขนาดนี้มันจะ
พระ ว่า น้ำจากสระมรกตต้มมาม่านะครับ ต้มอร่อยเลย ต้มอร่อยไหมอุ้ยมีขวดพอดีเลยนี่เก็บไว้
คือจะถอดเสื้อกัน จะถอดเสื้อกัน คือเดินมาโลกว่า คือ ถึงแล้ว ทุกคน ถึงแล้วดู ถึงแล้ว ทุกคน ไม่ได้ คือมัน
ถ่ายรูป
100 เมตรสุดท้าย แต่ว่า
ถ่ายรูปแบบ
บอกว่าห้ามเสียงดัง
ผ่านต้นไม้อารมณ์เขาได้ สาธุขอให้มีบ่อให้เล่นได้หน่อยเถอะ
เพราะว่า มันมีแบบ สัตว์มีพิษนะครับ เพราะว่าอยู่ในป่าแล้ว มันไม่มีทางเดิน โอ้ คือ เราใกล้ถึงแล้วจุดหมาย ทาง
Где? Давай, короче, удачи тебе.
อืม
А, фак.
ไม่เห็นน้ำผุด ทำไมแม่งสีฟ้าวะ สระน้ำผุดหรือสระมรกตอันซีนจังหวัดกระบี่น้ำสีฟ้าอมน้ำเงินซึ่งอยู่กลางป่าเป็นที่เดียวในกระบี่สระน้ำผุดเป็นบ่อธรรมชาติที่มีแร่ธาตุทับถมเป็นจำนวนมากนะฮะสระน้ำผุดมีอุณหภูมิถึง 40-50 องศากันเลยทีเดียวฮะในคลิปเราจะเห็นว่ามีน้ำผุดออกมาตลอดเวลานะฮะจึงเรียกสถานที่นี้ว่าสระน้ำผุดแต่สระน้ำผุดนั้น ไม่สามารถลงเล่นน้ำได้นะครับแต่ถ้าจะลงเล่นน้ำเป็นสระมรกตที่อยู่ห่างออกไป600 เมตรนั่นคือสามารถลงเล่นน้ำได้นะ โอ้ลมโคตรแรงอ่ะ คือมาเล่นน้ำ อากาศดีมากฮะ ผมไปเล่นน้ำครับ ตอนนี้ <laughs> แล้วก็ เล่นน้ำเสร็จแล้วครับ มันไม่ใช่เขียวอะเขาเรียกว่าไง เล่นน้ำเขาเรียกว่า น้ำมรกตอะคนเยอะนะเนี่ย ไปไหนครับ นี่กำลังจะไปไหนเนี่ย
ฟอร์ม อ๋อไม่ใช่คนไทย
เจอฝรั่งซะแล้วเนี่ยนะ
ลูกครึ่งลูกครึ่งลูกครึ่ง
เรื่องครึ่งอะไร
ลูกครึ่งพอไปเลย ตอนเช้าน้ำ โอ้โหใส่ยากเลย
โอ้ยคิดทีนี่เล่นไงเนี่ยเล่นไม่ถูก ฮะ กระบี่
โอ้ ตอบฟังยังเลย
ไอ้ที่มีทัวร์จีนตรงนู้นแหละ <laughs> ก็คือมีทัวร์จีนตรงนั้นแหละ ผมงงแล้วว่าทัวร์จีน คือตอนนี้เรามาถึงน้ำตกร้อน คลองท่อมอีกแล้ว มา เราจะเดินไปต่อ แล้วเราจอดรถมาข้างนอก เดินไปต่อนะ โคตรชิล คือเมื่อกี้ เราไปเล่นสระมรกต แล้วเราก็มาเล่น น้ำตกร้อน ต่อนะฮะ ก็คือเรามาต่อกันเลยชุดยังเปียกอยู่เลยนะ บรรยากาศชิลมาก เราต้องเดินต่อไปอีกประมาณ400โล 400 <laughs> เมตร <laughs> คือ ก็ดูสิฮะเขาแบบ มาเป็นสองอ่ะ เรียกว่าไง เราเป็นคู่อ่ะ เราไม่อยู่คนเดียวอ่ะ
มึงกูเนี่ย
ก็เราคู่กันแค่นี้แหละเป็นโกบริ ถ้าเราคู่กัน ข้างหน้าก็ใกล้ถึงแล้วนะ โอเคครับเราไปเจอกันที่ น้ำพุร้อน
เดี๋ยววันนี้
น้ำตกร้อน
ย่างหมูให้กินย่างหมูให้กิน ย่างหมูแซ่บๆเลย
ครับ 11 โมง นี้เราก็เดินทางกลับนะฮะ ถึงก็ประมาณ 2-3 ทุ่ม
ได้
เป็นไงบ้างฮะแบบความรู้สึกที่มา
ร้อน
แดดใต้มันก็ร้อนอย่างเงี้ย ดีครับรู้สึกว่า เที่ยวน้อยไปหน่อย กว่าจะตื่นก็ เที่ยง <laughs> เที่ยวไม่คุ้มเลย ผมว่า <laughs> เที่ยวไม่คุ้มเลยวันหลังตื่นเช้าดีกว่า มันนี่คือเทคนิคนะครับถ้ารู้ว่าเที่ยวเยอะเราก็ต้องตื่นแต่เช้า นี่ประสบการณ์ ตรงเลย
หล่อมันต้องโดนกันถึงจะรู้เหรอ
ใช่อ่ะ เห็นไหมถ้าตื่นเที่ยงเราก็จะออกสายแหละเพราะว่าเสียเวลาครึ่งวันแล้ว เอาเวลาครึ่งวัน นอนไปเที่ยวดีกว่า โอเคครับเดินทางกันต่อฮะ
เดี๋ยวมึงมากันสองคน เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยพวกเรา คนละคันเลย
กี่วัน
อะไร
กี่วันนะ
มอเตอร์ไซค์ก็บิดร้อยได้
อะไรนะ
มอเตอร์ไซค์ก็บิดร้อยได้
มอไซค์มอไซค์มาก็มีอ่ะ
เอาทริปอ่ะ เอ๊ะ
มอไซค์มาก็มีอ่ะ
ใช่ใช่พวกเราอ่ะเอา
เดี๋ยวกูโทรให้เข้าจองมอไซค์ให้
ไม่ใช่มาด้วยกันเลยมาพร้อมกัน ขี่มาคนละคันคนละทริปไง
นั่งเพื่อนเลยต้องนั่งหลังปิดเลย
นี่ไงทุกคนอย่างนี้ไง
ทำไม
ไม่มานุมัธยาเลย
ลงสตูได้ไหม
ไม่ใช่เลยไปไหนแล้วกระบี่มันเลยไง
อ๋อ โอเค
ข้างหน้าไปสตูลนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงๆเรา
4 วัน 3 คืน ได้จบลงแล้ว โอเคครับทริปกระบี่เราก็มีประมาณแค่นี้ มานั่งพักที่ ร้านกาแฟ โอเคครับทริปหน้าจะเป็นอะไรมาติดตามชมกันต่อนะครับผม สวัสดีครับ
ปิดคลิปเลย
เราก็ขอจบการนำเสนอกลุ่มวิทยาพาทัวร์แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ